สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะชิชามีสกินแคร์นะคะ อีกตัวมาแนะนำตัวนี้จริงๆจะบอกว่าขึ้นชื่ออยู่นะคะ ในเรื่อง Whitening Serum คือเขาเนี่ยครองอันดับหนึ่งในประเทศไทยมาถึง 3 ปีซ้อนเลยนะคะ ถ้าพูดชื่อทุกคนต้องรู้จัก Kiehl's นั่นเองนะคะ
Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution
ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนกลับไปก่อนค่ะ Kiehl's นะคะจริงๆเริ่มจากร้านขายยาค่ะ โดยเจ้าของร้านเนี่ยชื่อจอห์น Kiehl's นะคะ เป็นร้านเล็กๆในนิวยอร์กนั่นเองค่ะ เกิดขึ้นในปี 1851 ตอนนี้นะคะแบรนด์ Kiehl's ก็อยู่ในไทยมาถึง 14 ปีแล้วค่ะ ทางแบรนด์นะคะมีภายใต้แนวคิดที่ว่า try before you buy หากเราเนี่ยผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะเกิดความชอบความประทับใจค่ะ แล้วก็จะกลับมาซื้อใหม่นั่นเอง เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปที่ร้าน Kiehl's นะคะ เราก็จะได้รับคำปรึกษาจากพี่ๆที่ร้าน ก็จะช่วยดูปัญหาสภาพผิวหน้าของเรานะคะ หรือเราสามารถปรึกษาปัญหาต่างๆ ได้ค่ะทำให้เราเนี่ยได้สินค้านะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ เขาเป็นเซรั่ม whitening นะคะ ที่ยืนหนึ่งในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะคะ รอยดำรอยแดง ริ้วรอยต่างๆ เนี่ย จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขามีถึง 3 ขนาดด้วยกันนะคะ แต่ว่าที่วางขายอยู่แบบหลักๆเลยก็คือขนาด 30 ml แล้วก็ 50 ml ที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะว่า whitening serum ตัวนี้เนี่ยเขาอันดับหนึ่งในไทยถึง 3 ปีซ้อนเลย เพราะไม่ใช่แค่ว่าจะลดเลือนริ้วรอยนะคะยังเพิ่มความกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวชิชาจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้นะคะ ก่อนที่ชิชาจะใช้กับหลังใช้เนี่ยคือเห็นความแตกต่างของผิวได้เลย
และนี่ค่ะเป็นภาพ before กับ after นะคะ ซึ่งชิชาเนี่ยเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นว่ามันเกิดความแตกต่างขึ้นจริงๆบนผิวหน้าของเราค่ะ เมื่อเราใช้เซรั่มตัวนี้แล้ว
เดี๋ยวชิชานะคะจะให้ดูเนื้อเซรั่มของ Kiehl's นะคะ คือจะบอกว่ามันดีมาก มันซึมไวด้วย ให้ดูหยดให้ดูนะคะ เห็นปะ ทุกคน มันซึมไวมากแล้วแบบเบาบางมาก ไม่มีกลิ่นไม่มีสีอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ อันนี้
ปกติเลยเนี่ยชิชาจะทาเซรั่มหลังอาบน้ำนะคะ เนื้อเซรั่มตัวนี้เป็นน้ำค่ะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลย วิธีการของชิชาค่ะก็คือหยอดที่แก้มสองฝั่งแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอแบบนี้ค่ะ จะบอกว่าเซรั่มตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ เซรั่มจะช่วยปรับสีผิวของเราให้สม่ำเสมอ ซึ่งปกติแล้วสกินแคร์ค่ะ จะเห็นผลเร็วขึ้นเมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ส่วนผสมของเขานะคะจะปราศจากสารที่ทำลายผิวค่ะ ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสี และปราศจากเทคโนโลยีกระจายแสงค่ะ เอาจริงๆ ชิชาชอบตัวเนื้อเซรั่มของเขามากๆค่ะ คือมันซึมดีซึมไวแล้วก็บางเบามากๆด้วย
ต้องบอกอีกรอบนะคะว่าถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่จุดด่างดำเท่านั้นนะคะที่จางลง คือว่าผิวของเราจะกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ดูออร่านะคะ ดู bright ขึ้นแล้วก็คือแบบดูมันแบบผ่องขึ้นนะคะ จากภาพที่เปรียบเทียบให้ดูนะคะ จะเห็นเลยว่าระหว่างผิวที่ทากับยังที่ไม่ได้ทาเนี่ย คือจะมีความแตกต่างกันมาก อันนั้นคือชิชายังใช้แค่ 2-3 รอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นอาทิตย์คิดว่าหน้าของเราก็จะแบบมันน่าจะดีขึ้นเยอะๆเลยและอีกอย่างหนึ่งค่ะคือว่าตัวนี้นะคะเหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทยด้วยค่ะ และใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวมันหรือผิวแห้งก่อนที่จะปิดคลิปนะคะชิชาจะบอกอีกทีนึงค่ะว่าคือมันดีจริงๆแล้วชิชาก็ชอบมากนะคะ เพราะว่ามันเห็นผลได้เลยอย่างชัดเจน ถ้าเกิดว่าไม่ดีเนี่ยเขาคงไม่ครองอันดับหนึ่งในประเทศไทยมาถึง 3 ปีแล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Whitening Serum อยู่ Dark Spot Serum ค่ะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเพื่อนๆได้แบบอย่างดีเลย คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปก่อนเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.